นั่นนะ ไปเล่นหิมะไหมลูก ฮะ ไปเล่นหิมะไหม ฮะ ดูแม่หน่อยสิ ดูอะไรอ่ะ ดูอะไร ดอนน่า มา ไปเล่นหิมะกันลูก มาแล้ว มา Come ไป ดอนน่าจะไปข้างนอก ไปดู Go. เดี๋ยวเปิดประตูให้ดอนน่าก่อนนะคะ ไปเลยลูก ดอนน่ามาเที่ยวดูหิมะ ไป ดอนน่า Come here. ดูสิดอนน่าจะทำอะไร ดอนน่าไปไหน หนูดูอะไรคะ หนูดูอะไรคะ ยิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อยจ้า กินหิมะเหรอ เย็นไหม เย็นไหม เย็นไหมลูก เย็นไหม เย็นไหม ชิมหน่อยหิมะเป็นยังไง ยิ้มหน่อยสิลูก โอ้ ปากเปื้อนเลย ไม่ต้องกินน้ำแล้วกินหิมะแทนเนาะ Come. Come. มาลูกมา มาขึ้นบันไดไหมลูก ขึ้นบันได ขึ้นบันไดสิ โอ้ น้องไม่กล้าขึ้นบันได โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนเนาะ น้องดอนน่ากินหิมะ